แล้ว แต่ชิลาบี
โอเคโอเค เปิดดังดังดังอีกนิดนึง อ่ะ ใครเต้นมีรางวัลใครเต้นสวยมีรางวัล อยู่ของนั้นแหละ อ่ะมาก็ได้มาก็ได้มา ใส่รองเท้าใส่รองเท้า มาพี่ฟ้าพี่ทิพย์พี่ทิพย์เต้นให้น้องดู อ่ะพี่ทิพย์เต้นให้น้องดูเร็ว อ่ะเต้นตรงนี้ เต้นมองมองมองพี่ทิพย์เนี่ยยืนตรงนี้ดิ อ้าวเต้นเต้น เต้นเต้นเหมือนพี่ทิพย์ใครเต้นได้เหมือนพี่ทิพย์ได้รางวัลเร็ว อ้าวอ้าวอ้าวเต้นเลยเต้นเลยติติตรงเงี้ย
เขาจะเปิดเพลงที่เขาชอบที่เขาเต้น
โอ้งานเข้าแล้วกู
เต้นให้ป้าจะเต้นให้ดู
อ้าวอ้าวอ้าว โอเค อ้าวอ้าวใครเต้นสวยมีรางวัล เอาเลย โอเค โอเค อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม วู้ เอาเอาเต้นสวยมีรางวัลเต้นสวยมีรางวัล